สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เจอกับรายการ Dr.O Go Guide รายการแกะกล่องใหม่จากโรงพยาบาลจุฬา 9 แอร์พอร์ตของเรานะครับพูดผิดเอาใหม่ รายการใหม่แกะกล่อง Dr.O Go Guide นะครับ รายการใหม่จากโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตของเรานะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะรับรู้หรือว่าเยี่ยมชมนะครับสามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe นะครับในส่วนของไอคอนด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็มาเจอกันใน EP ต่างๆวันนี้ EP แรกของเรานะครับจะพูดคุยในส่วนของการดูแลระบบความปลอดภัยของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 ในช่วงโควิด -19 นี้นะครับว่าเรามีระบบความปลอดภัยในส่วนของการดูแลการติดเชื้อยังไงบ้างนะครับวันนี้เรามารู้กันนะครับไปกันเลยตัววัดอุณหภูมิของเรานะครับเราก็จะใช้ ยืนบริเวณตรงนี้แล้วก็มีการวัดนะครับ เสร็จปั๊บอุณหภูมิก็จะออกมานะครับ อุณหภูมิปกตินะครับ36 องศา ต่อจากนั้นเราก็จะต้อง มาในส่วนของจุดบริการเจลล้างมือฆ่าเชื้อคือตัวแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ใช้เท้านะครับกดนะครับไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ล้างมือได้เลยนะครับเท้าเหยียบนะครับแล้วก็จะล้างมือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงพยาบาลกันนะครับจะสังเกตว่าในส่วนของ หน้าโรงพยาบาลเราทั้งประตูหน้าแล้วก็ประตูด้านในนี่จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ระยะไกลนะครับซึ่งตรงนี้คือสามารถที่จะเข้าไปในโรงพยาบาลโดยที่เราไม่ต้องสัมผัสในส่วนของประตูโรงพยาบาลเลยนะครับจุดแรกที่เราจะเจอในโรงพยาบาลก็คือในส่วนของลงทะเบียนผู้ป่วยนะครับจะสังเกตว่าที่เคาน์เตอร์นะครับก็จะมีแผ่นในส่วนของแผ่นฆ่าเชื้อนะครับ ตัวแผ่นนี้นะครับจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ 99.99% ทีเดียวเลยนะครับสังเกตว่าเราจะติดอยู่บริเวณทุกที่นะครับในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับ แผนกการเงินของเรานะครับสังเกตว่าเราก็จะมีในส่วนของแผ่นป้องกันการติดเชื้อนะครับจะจ่ายเงินก็ยังปลอดภัยนะครับไม่มีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับเราก็จะติดไว้ที่โซนเคาน์เตอร์นะครับ
ตามมาต่อเลยนะครับ
ตรงนี้เอาเลยยังเดินมาไม่ถึง อ้าวพอดีเจอพี่ฝนพอดีเลยสวัสดีครับพี่ฝน อยากทราบว่าในส่วนของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เรานะครับมีในส่วนของการดูแลความสะอาดยังไงบ้างนะครับอย่างเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นะครับฝนพูดได้เลยครับ
วิธีการทำความสะอาดในโรงพยาบาลเรานะคะ ทีมแม่บ้านก็จะเช็ดนะคะ จุดสัมผัสนะคะ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ทุก 30 นาทีนะคะ
อ๋อ30 นาทีเลยนะครับแล้วสำหรับห้องที่แบบเป็นห้องผู้ป่วยนะครับเราดูแลยังไงครับ
ค่ะ ถ้าเป็นห้องผู้ป่วยนะคะ ก็หลังจากที่ผู้ป่วยนะคะ เข้าพักนะคะ หลังจากที่ผู้ป่วยกลับนะคะ ทีมแม่บ้านจะเข้าคลีนนะคะ ในส่วนจุดสัมผัสในห้องนะคะ ทุกจุดสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ พร้อมอบโอโซนด้วยนะคะ รวมเป็นประมาณ 2 ชั่วโมงต้นๆค่ะ
โอเคครับก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่พอเหมาะนะครับในการดูแลในส่วนของความสะอาดนะครับแล้วก็ในส่วนของเมื่อกี้ในส่วนของลิฟต์นี่เราดูแลยังไงนะครับ
ค่ะ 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 ลิฟต์เราก็จะเช็ดทำความสะอาดนะคะด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุก 30 นาทีเหมือนกันนะคะ
โอเคครับผมก็ถือว่าในส่วนของการดูแลเรื่องความสะอาดของเราก็ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานที่ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ฝนสวัสดีครับ ได้ไหม ในช่วงนี้นะครับก็จะสังเกตว่าใกล้จะปีใหม่นะครับคริสต์มาสก็จะมานะครับลงมาแล้วก็จัดธีมคริสต์มาสนะครับอยู่กระจายทั่วไปนะครับก็จะมีต้นคริสต์มาสสวยงามนะครับมีระยิบระยับนะครับ สุดท้ายที่ว่ามันสวยจริงครับต้องมาถ่ายรูปนี่เป็นจุดถ่ายรูปหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับของหมอเนี่ยก็จะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูในส่วนของความสะอาดของห้องพักนะครับของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9ว่าเรามีความสะอาด ดูแลความสะอาดและป้องกันการติดเชื้อได้อย่างไรบ้างนะครับเพื่อจะให้เห็นภาพนะครับเราก็จะเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าระบบการความสะอาดของเราเป็นยังไงบ้างนะครับมาเลยกันเลยครับ ก็เข้ามาจะสังเกตว่าในส่วนของโซนลิฟต์ของเราเองนะครับก็มีในส่วนของ แผ่นป้องกันการติดเชื้อเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะกดไปที่ชั้น 4 กันนะครับเพื่อที่จะเข้าไปนะครับตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาถึงนะครับในส่วนของห้องพักผู้ป่วยโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตของเรานะครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นอะไรเนี่ยโอเคนะครับที่วอร์ด 4C นะครับของเราก็จะมีหลายๆวอร์ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวอร์ด 4C เราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าในส่วนของความสะอาดของห้องพักของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 เราเป็นยังไงตามกันมาเลยนะครับ
ก็จะต้องเดินเข้ามาวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมนะครับ อันนี้เราถือเป็นเลขดีนะครับ ก็จะมาที่
24209นะครับจะสังเกตว่าห้องพักของเราก็จะมีในส่วนของเบอร์ห้องพักแล้วก็จะมีเจลแอลกอฮอล์กันครับสังเกตตรงนี้ครับเจลแอลกอฮอล์เราเอามือไปวางไว้ นะครับแอลกอฮอล์ก็จะ ไหลลงมาทันทีโดยที่เราไม่ต้องสัมผัสแล้วก็ล้างมือนะครับ แอบเข้าไปดูหน่อยหนึ่งครับเปิดเข้าไปโอ้โห เข้ามาดูด้วยครับ ก็จะสังเกตว่าในส่วนของห้องเราครับก็จะมีความสะอาดอย่างหนึ่งในนั้นเราจะมาดูว่าในส่วนของผ้าห่มของเรายังดูครับยังซีลไว้อยู่เลยนะครับ มีในส่วนของการซีลไว้อย่างดีเพราะฉะนั้นมั่นใจในส่วนของความสะอาดได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำความสะอาดของห้องนี้นะครับก็ทำความสะอาดโอ้บ่อยมากนะครับมีการทำ Big Cleaning Day นะครับเป็นระยะอยู่แล้วนะครับแล้วก็สังเกตแก้วกาแฟนะครับก็ยังมีการซีลไว้อย่างดีนะครับดูมีพลาสติกหุ้มไว้นะครับเพราะฉะนั้นความสะอาดถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะต้องมาดูตรงนี้มันมีประตูอีกประตูหนึ่งนะครับจะสังเกตว่ามาดูว่าเป็นห้องอะไรนะครับอ๋อห้องนี้นะครับเป็นห้องสำหรับพักของญาตินะครับห้องนั้นจะเป็นห้องผู้ป่วยที่เราเดินมานี่ครับสังเกตว่าห้องพักญาติก็จะมีในส่วนของเนี่ยแรกๆที่เห็นครับก็จะเป็น น่าจะเป็นเครื่องนวดนะครับ โอเคโอ้โหนั่งเสร็จปั๊บแล้วมันก็จะมีคู่มือในการใช้งานแล้วก็สามารถนวดเพื่อจะผ่อนคลายนะครับในการที่จะเฝ้าในส่วนของญาติผู้ป่วยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นบริการที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปนี้ที่นอนก็น่าจะนุ่มดีนะครับเราจะมาดูในส่วนของ อันนี้จะเป็นเครื่อง UV Sterilizer นะครับก็คือเป็นในส่วนของการฆ่าเชื้อ UV นะครับเราก็สามารถใส่ให้ตัวอาจจะเป็นแมสนะครับหรือว่าอะไรใส่เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ ปิดนะครับเราลองมาใช้ดูนะครับเสร็จปั๊บก็กดเปิดนะครับในการใช้งาน สังเกตว่า มันก็จะมีการทำงานในการใช้ UV ในการฆ่าในส่วนของพวกเชื้อไวรัสนะครับตรงนี้ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะครับเราไปดูกันนะครับอยู่ตรงตั้งอยู่ตรงพื้นนะครับจะสังเกตว่านี่เราจะมีถังขยะอัจฉริยะนะครับเป็นถังขยะที่เราสามารถเปิดปิดได้โดยใช้นะครับไม่ต้องสัมผัสเลยนะครับเราเอามือนะครับเอาเขาเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ทิ้งขยะลงไปนะครับแล้วสักพักนะครับตัวถังขยะก็จะปิดตัวเขาเองนะครับถือว่าเป็นในส่วนของนวัตกรรมในการที่เราไม่ต้องสัมผัสเลยนะครับ
ทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับสังเกตว่าเรามือปั๊บจะทิ้งขยะและมือไปอังไว้นะครับเซ็นเซอร์ก็จะเปิดในส่วนของฝาถังขยะแป๊บนึงก็จะปิดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นในส่วนของนวัตกรรมหนึ่งที่เป็นความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องสัมผัสในส่วนของถังขยะนะครับ
ก็เอ๊ะเราจะสังเกตว่าเอ๊ะเครื่องสี่เหลี่ยมนี้มันเป็นเครื่องเสียงหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับสามารถที่จะฟอกอากาศนะครับให้บริสุทธิ์ได้นะครับจะเป็นเครื่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับก็จะเปิดทำงานนะครับในการฟอกอากาศนะครับแล้วก็ทำให้อากาศภายในห้องนี้นะครับบริสุทธิ์ป้องกัน PM 3.5 ได้นะครับตรงนี้นะครับ 2.5 เอาเป็น 2.5 สามารถป้องกัน PM 2.5 ได้นะครับวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นในส่วนของระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับของโรงพยาบาลของเรานะ ความงามนะครับนี่เป็นศูนย์ชะลอวัยไม่ได้สารอวัยนะครับเราจะสังเกตว่าเอ๊ะตรงนี้ อ๋อมันไม่ใช่มันเป็นข้างนอกโอเคเราเข้ามานี้ก็จะเป็นเล้าในส่วนของการ ดูแลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอาหารการกินดู นะครับจะสังเกตว่าอีกจุดหนึ่งพอเรานั่งพักเสร็จปั๊บเราก็จะออกไปจากห้องเราก็จะต้องมาดูในส่วนของเอ๊ะเราจะออกได้ไงนะครับปิดประตูไว้แล้วก็เข้ารับบริการเสร็จปั๊บพอเราจะออกปั๊บเราจะสังเกตว่าในส่วนของ อันนี้ เขาเรียกว่าระบบการเปิดประตูนะครับโดยเราจะใช้ฝ่ามือนะครับหรือว่ามือนะกดนะครับเราก็สามารถเปิดประตูได้ งั้นบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายเอาทานต้องมาด้วยกัน ในส่วนของการนั่งพอใช่ ก็จะเห็นนะครับสำหรับ EP แรกนะครับของ Dr.O Go Guide นะครับ เราก็จะได้รู้ในส่วนของมาตรการความปลอดภัยของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 ของเรานะครับในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 นะครับ สุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับหรือว่า อยากติดตามในส่วนของคลิปดีๆนะครับของ Dr.O Go Guide นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับในส่วนของไอคอนด้านล่างที่ขึ้นให้นะครับแล้วก็เจอกันใน EP หน้านะครับวันนี้สวัสดีนะครับผมแล้วเจอกันครับ